อุ้ยโทษ
ตรงนี้มันเผาไฟอะไรไฟอะไร
มันกำลังเดินไฟเลย เอาข้างหลังเดี๋ยวบัดนี้ ข้างหลังก็เป็นอีกห้องนึงเดี๋ยวบัดนี้
แม่ก็ไปเป็นข้างหลังเลย ถ้าจะเป็นตรงนี้ประตู
บ่ทะลุถึงกันนั่นนะ
แล้วก็ปิดนะก็เลยเป็นถ้าจะเข้าตรงนี้ก็เข้าตรงโซนนี้ข้างหลัง อันนี้คือติดโซนหน้าขึ้น คุณพันนีโชคช่างตรง
สร้างเพิ่นกำลังเดินสาย
อันนี้เขา
เดินระบบไฟ
ปูนมาแล้ววันนี้เดิน ไฟเสร็จก็จะ ทาสีเลย
อ๋อ มาหอดเพิ่นมุ่งหลังคาแล้วหรอบ่ งวดที่แล้ว
ขึ้นโครงเสร็จสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้ามามุ่งหลังคาพอดีติ งวดที่แล้ว
สีเนาะก็
หลวงพ่อเพิ่นได้กุฏิใหม่งามๆสองหลังเลยอะบัดนี้ อ๋อ
ปกติเมื่อกี้เป็นประตูตรงนี้
เพิ่นปิดบ่
นั่นเป็นประตูเก่าหน่อย
อ๋อ
นั่นเลยสีปิดนะแสดงว่าโบกปิดแต่เก่าต้องมีประตูทะลุ
อ๋อ
เดินทะลุ
ต้องแยกต่างหากละศาลากับไอ้กุฏิ
มันก็เลยปิดทึบ
แต่ว่านี่ก็แจ่มแจ่ม สวยเด้ ทำแบบโครงสร้าง แข็งแรงเลยนะครับผมเนาะ สวยงาม เพิ่นปิดข้างปิดหยังให้เรียบร้อยโอ้สร้างมัน สุดยอดนะครับผม นี่ครับผม ทำโครงสร้าง ฮะ
ไปลบไปยังไปแล้ว
โอ้เพิ่นไปให้ไปแล้วตัวทางไหน อ่อนทุกทั้งพล <laughs> โอ้ย ข่อยสะอ่อนแต่อัน <laughs> ข่อยสะอ่อนแต่อัน ยิ่งสังกะสีแหละครับผมทุกร้อนเลย FC เลย
นี่แหละยังไม่มีเสียงเลยนะ
เพิ่นได้สั่งเหล็กเพิ่มบ่นี่
เล็กอะไร
นี่แหละ
บอกว่าเมื่อนั้นเหลือบ่เลยสั่งเลย
บ่ได้สั่ง
เหลืออยู่3ต้นเด้
โอ้ข้างหลังนี่ก็แล้วแล้ว
ตอนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนี่ตอนนี้ก็เป็นครัวประตู
ห้องน้ำห้องน้ำอันนั้นห้องน้ำ
ประตูนี้ก็จะต้องเปลี่ยนนี่คิดเลย
อ๋อ
ดูได้นี่ ถ้านั้นเข้ามาได้แล้วเป็นห้องอาบเลย
เออ โอ้อันนี้ก็ที่เป็นครัวเนาะ อันนี้ก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับผมเนาะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง สุดยอด ก็ก่ออิฐ ฉาบปิดเรียบร้อย ของไฟของมัน โครงสร้างเหล็กสวยงามแข็งแรง นะ สุดยอด
13 เมตรเนี่ย
13 เมตร
มันจะ13 เมตร
เออ พอดีงาม
มากก็มันเป็นยังค่าแล้ว
เออ
กำลังสิขึ้น กำลังแต่งเล็กแต่งยังอยู่
พอดีละงาม
มาก็มีจิโก้ขึ้นมาก็มาช่วยกัน แล้วก็ยิงสี่คนยิงขึ้น
<laughs>
ได้แล้ว
เจ้าของเพิ่น เจ้าภาพใหญ่เพิ่นถ้าเพิ่นมาเห็นก็คือสิดีใจเนาะ
ก็ปีใหม่มันก็จะมา
อืม
เป็นมกรา
โครงสร้างเพิ่นน่ะสวยงาม แข็งแรงอ่ะ ว่าง่ายๆนี่แข็งแรงเลยบัดนี้ โครงสร้าง เหล็กเหลือบ่นี่ เหล็กเหลือบ่
ก็เหลือแค่สามต้นนะ
บ่
กับอยู่ข้างศาลาเด้
อ๋อ
เหลือเป็นหลาย
เพราะว่าตอนคำนวณเหล็กที่แรกอะเป็นคำนวณมุงฉากเลย <laughs> อันนี้เพิ่นว่ามุงไอ้นี่เด้
โมเดิร์นบ่
โมเดิร์นเลย เพราะว่าถ้าแบบเฮามุงฉากมันต้องใช้เหล็กสองเท่าอยู่แล้วไง แต่ว่าคือว่าแล้วว่ามันกว้าง
พระทันใจมีสามองค์เนาะ
เออ
นี่ที่ในตอนนี้
บัดนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดกำแพงต่อติบัดนี้ลุง
อยากให้แต่งสาพร้อม แล้วนั่นเพิ่นอยากให้แต่งสาพร้อมมัน
อ๋อ
เอาเศษไม้เศษหยังขึ้นมันมาอยากให้มีสาตัวนี้ใช้การได้อีก
นี่ก็ใช้ได้ใช้การได้อีกติ
อืม
อืม ก็ดีคือกันมีสระมีหยัง ให้เขาเจ้าปล่อย ปลา สระนี่ลึกอยู่เด้เนาะ เบิ่งแต่ นี่ลงไปแล้วนี่ โน่นกำแพงก็กำลังจะทำ ฝ้าป่ะเนี่ย
จังหวะ อนุเหลือเล็กฝา
โอ้ อันนี้ยังไม่ได้เดินไฟนะครับผมด้านใน ด้านในนี่เพิ่นท่านได้เดินไฟอยู่
บัญชีว่าไหน ว่าไหน
โมเดิร์นถูกใจป่ะครับหลวงพ่อ โมเดิร์นถูกใจป่ะครับ
สวยดีสวยดี
โมเดิร์นถูกใจอยู่แม่นบ่
โอ้ คิดว่าจะทำมาได้มันก็ทำได้หมดทุกอย่างแล้วจะสร้างมา
ครับผมวัตมีสร้างวัตมีอุปกรณ์
ก็
ครบ
คือเราคิดว่ามันยาวมันลาดยาวมันบ่ต้องมาทำมุมทำเฉียง
ครับผม
ก็เลยว่าเอาโมเดิร์นเราเถอะ
โมเดิร์นนะเต้
โมเดิร์นนี่ มัน ปูหลังคาง่ายดีเนาะ
ครับ
มันบ่ต้อง
มันยาวเลยครับมัน
มันเลย
สร้างแผ่นยาวทีเดียวเลย
โอ้ก็ยังบ่เคยใส่สังกะสียาวไปนี่สักที13 เมตร
น้ำ ฝนสาดป่ะครับเนี่ย
บ่สาด
โอ้
เงียบกริบเลยนิ่ง
เงียบกริบเลยโอ้
โอ้ยมีแหงใจแล้ววันนี้
แห้งแจ้ กุฏิ
ดีหลาย บุญน้ำคำชูแล้ว
ครับผม
คนก็ได้ที่งานก็ได้
นะครับ ก็ นะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับผมเนาะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เหลือเหล็ก3ต้น นี่ครับผมโมเดิร์น โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ